เห็นหน่อไม้ฝรั่งไหม อู้ นี่อันนี้สีม่วงโอ้ยเยอะมากเลยอะหน่อไม้ฝรั่ง นู่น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  นู่น เห็นปะ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้จะมาอัปเดตสวนผักนะคะ มาอัปเดตการเจริญเติบโตของสวนผักนะมาดูกันแครอท ขึ้นหรือยัง เนี่ยโชว์ผักก่อน ผักมันขึ้นเองนี่ เห็นไหมโดยโดยเมล็ดนะคะเนี่ย ผักสลัด นี่นี่นี่ เห็นไหม เขาขึ้นเอง นี่แครอทแครอทยังไม่ขึ้นหรอกนะเพื่อนๆแต่ยายจะให้ดูแรดิชนะคะ นี่แรดิชเห็นไหม สองร่องยายปลูกอยู่สองร่องร่องโน้นก็ร่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันกินไม่ทันอีกสัก อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะมาปลูกร่องนี้อีกทีหนึ่ง แครอทไอ แรดิชเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันโตพร้อมกันมันกินไม่ทันเนาะอืมนี่ ขึ้นแล้วนะคะแต่แครอทโอ้รออีกนานตั้งแต่ปลูกมายังไม่ได้รดน้ำเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่แล้วมาทางนี้ ตรงนี้เป็นหอมนะคะไอ้นั่นขึ้นหรือยัง บีทรูทยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นผักขมก็ยังไม่ขึ้น อันนี้หอมนะคะหอมใหญ่ นี่สลัดเห็นไหมขึ้น มามาดูตรงนี้ดูนี่ไม่ได้ไม่ได้รดน้ำเหมือนกันนะเนี่ยยายก็ปลูกทิ้งไว้ตามธรรมชาตินะเนาะไม่ได้รดน้ำอู้นี่ยายเอาเมล็ดผักสลัด ยายบอกยายว่า ปลูกไว้ไม่รู้ว่า ขึ้นหรือไม่ขึ้นสวยหรือไม่สวยยายก็เลยเอาเมล็ดเขามาโรยทิ้งไว้ นี่ไง ขึ้นเต็มเลยนี่นี่ นี่ไง อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ โอ้ยยายก็ไม่รู้จักชื่อผักเนาะ <laughs> นี่ขึ้นเต็มอู้นี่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 ถั่วลันเตาเพื่อนๆ ถั่วลันเตาขึ้นเพียบเลยเอาอะไรเงี้ยมาโผล่อยู่ข้างนอกนี่ไงเห็นปะเห็นถั่วลันเตาไหมขึ้นแล้วนะคะ นี่ ก็ขุดขุดถมถมไว้นะ ไม่ได้รดน้ำเลยเด้อ อืมนี่ เห็นไหม ถั่วลันเตาเพียบเลย ขึ้นแล้วถั่วลันเตา อันนี้ก็ผักสลัด <laughs> ไม่ได้ ดินแห้งมากเลยไม่ได้มาดูแล ปล่อยไปตามธรรมชาติเพื่อนๆคือมันยังหนาวอยู่นะเพื่อนๆก็เลยปล่อยๆถึงเรารดน้ำมันก็ไม่โต เนาะ ดูกระเทียมสวย เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้นั่น <coughs> ไปดู ดูอะไรล่ะนึกไม่ออก <laughs> ดูอะไรล่ะนึกไม่ออก ดูหน่อไม้ฝรั่งอันนี้ อันนี้สตรอเบอรี่นะคะดูดิต้นหอมยาย <laughs> ต้นหอม หน่อไม้ฝรั่ง อุ้ยแห้งแล้งมากเลย ฝนไม่ตก ยายว่าจะ เอาดอกไอ้นั่นมาปลูก คำมั่นสัญญามาปลูกยังไม่ได้ลงไปใต้ดินเลย นี่สตรอเบอรี่ออกดอกแล้วเพื่อนๆเริ่มออกดอกแล้วสตรอเบอรี่ นะ นี่ไง เดี๋ยวก็ออกดอกแล้วนี่นี่นี่ เห็นไหม ใกล้จะออกดอกแล้ว สวยแล้วสวยแล้วเริ่มมีใบมีอะไรมาแล้วเริ่มเห็นเขียวเขียวแล้ววันก่อนมองไม่เห็นเลย นะ ไปต่อไปต่อไปต่ออุ้ยหน่อไม้ฝรั่ง อู้นี่ นี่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  ดูอุ้ยเดี๋ยวมาขุดนี่มันอยู่แถวนี้ดินมันดี แบบนี้น่าจะขุดเอาได้ทั้งรากเลยต้นใหญ่ๆรากมันใหญ่เนาะ ฟันสิงโต โอ้โห ดูเอาเพื่อนๆแย่งกันขึ้น <laughs> ดู นี่อันนี้น่าจะตอนขึ้นมาเจอหนาวนี่ ไม่ไปไหนเลยเห็นไหมนี่ โอ้นี่เหมือนกันนี่นี่นี่ เห็นไหมอ่ะ เห็นไหมตอนเขาขึ้นมาเขาเจอหนาวนี่ ช้ำ ก็เลยไม่ไปไหนเลย โอ้เยอะมากเลยเพื่อนๆเห็นไหมนู่น เห็นเห็นหน่อไม้ฝรั่งไหม อู้ นี่อันนี้สีม่วงโอ้ยเยอะมากเลยอะหน่อไม้ฝรั่ง <coughs> นู่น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  นู่น เห็นปะ แรดิชนี่แรดิชปลูกตั้งนานแล้วก็ ยังไม่ไปถึงไหนเลยเนาะ มันหนาว นี่ไง แรดิชทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่แรดิช โอ้โห มาเป็นกอบเป็นกำเลย นี่นี่นี่ เฮ้ย แถวนู้นไม่ใช่หนูกินของยายหมดอีกแล้วบอ ไม่เห็นออกเลยดูสิ ดูดิเพื่อนๆเดี๋ยวยายต้องเอา แก่นตะวันออกแล้ว เอฟ ซี บอกยายว่ายายปลูกแก่นตะวันไว้หนูมันมากินแก่นตะวัน มันก็เลยจัดการหน่อไม้ฝรั่งยาย เนาะดูดิไอ้นี่ก็ อันนี้ก็มิ้นมิ้น สาระแหน่ฝรั่งดูดิมันมาขึ้นเลยอันนี้ก็หอม หอม <laughs> เขาเรียกอะไรนะหอมป่า ดูดิมันมาขึ้น เอ้ยยายถอนทิ้งจนนี่มันมาจากเม็ดมันนี่เพียบเลยนี่นี่ หอมป่า หอมป่า โอ้ย ถอนไม่ได้หรอกไม่รู้ว่าลึกขนาดไหน เต็มเลย เฮ้ยหน่อไม้ฝรั่งเฮ้ยหน่อไม้ฝรั่งดูดิอันนี้มันเจอหนาวนี่อันนี้วันก่อนต้นนี้ต้นใหญ่วันก่อนนี่ ถ้าหน้าถ้าหน้าร้อนนะเพื่อนๆวันเดียวตัดเลย มันขึ้นมาเร็วมากถ้าหน้าร้อน ดูดิ หวังว่าไม่หนาวมาอีกนะเพื่อนๆหนาวมาอีกของยายไปหมดเลยนะเนี่ย ถ้าหนาวมาอีกนี่นี่นี่ดูสิ นี่เห็นไหมนี่ นี่อันนี้ขึ้นมา ตอนที่อากาศติดลบนี่ หนาวเขาก็เลยขึ้นไม่เยอะไม่โผล่ไม่เร็วนะ ถ้าร้อนร้อนพรวดพราดพรึมนี่ฟันสิงโต เราจะได้มาขุดทิ้งไง รูบับรูบับรูบับ รูบับนะคะ อันนี้ก็กินไม่ทันจะออกดอกแล้วนี่ <laughs> กินไม่ทันจะออกดอกแล้วนี่จะออกดอกแล้วนี่ มีแต่เมนูอยากจะถ้าเอาไปแกงส้มจะไป <laughs> ยังไม่ได้เอาไปแกงเลย เออนะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถ่ายผักในบ้านให้ดูหน่อยหนึ่งผักในบ้านเดี๋ยวไปอัปเดตผักในบ้านให้ดูหน่อยหนึ่ง นะ พริกใหญ่ออกดอกอยู่ในบ้านนะ <laughs> โอ้เดี๋ยวไปเอา แมงลักไปเพาะไม้ด้วยแมงลัก ขึ้นมาก็ตายไม่รู้เป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวไปเพาะใหม่ นะคะลูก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 ในบ้านยาย <laughs> ดูลูกๆในบ้านยายนะคะ ไอ้นั่นตัวไอ้นั่นนะอุ้ยนี่ยายทำหลายอย่างแล้วมันก็ไม่หายสักทีหนึ่ง อันนี้น่าจะช่วยได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะยายเอาเอาเออ เอานะช็อกฉีดมด ช็อกขีดมดนะยายมาขูดขูดแล้วใส่ ยายใส่น้ำแล้วยายเอามาฉีด ก็ดูท่าทางเขาจะตายมั่งนะ อืม เนี่ยตัวเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเต็มเลยเนี่ย คอยแต่จะมาบีบเอา เนาะ นี่ฟักทองก็ขึ้นแล้วมะเขือเทศก็ขึ้นเพียบแล้วนี่ ยายจะเอาแค่อย่างละสองสามต้นเนี่ยไม่คือไม่ปลูกเยอะหรอกเดี๋ยวขยายเอาอย่างละสองสามต้นพอ เนาะ มะเขือเทศลูกเล็กนี่ ทงเทงเนาะ ขึ้นช่าย นี่ ขึ้นช่ายบ้านเรานะอันนั้นก็พริกนี่อันนี้ดูสิมันกินจนมันฟื้นมาใหม่แล้วนี่ นี่เห็นไหมยอดมันมาใหม่แล้วนี่ อันนี้พริก ไอโฟน จริงๆไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่หรอกพอดีมันมีเม็ดอยู่ก็เลยมาเพาะเพาะ นี่อันนี้ก็พริกบ้านเรานี่แหละ เนาะ ปีนี้ปลูกพริกเยอะยายปลูกยังมากไม่เคยถึง ไม่เกินยี่สิบต้นนะพริก <laughs> ปีนี้เยอะมากแค่นี้ก็ นะ นี่ดูมะเขือเพื่อนๆอุ้ย สามรอบที่สาม <laughs> ตอนแรกว่า ขึ้นก็เอาไม่ขึ้นก็ไม่เอาเนาะนี่ผลสุดท้ายมา ว่าจะแยกว่าจะขยายก็ ขยายดีไหมกลัวมันตาย เอออันนี้ก็พอรี่นะคะหอมฝรั่งนะ นี่พอใส่อันนี้มันก็ใหญ่ดีเนาะพริกบ้านเรานี่แหละพริกชี้ฟ้า เนี่ยเพิ่งใส่เมื่อกี้ นี่ไงแมงลักกะเพรามันตายไปทีละต้นทีละต้นเหมือนอันนี้เลยรอบที่สามนี่ ขึ้นมาก็ตายขึ้นมาก็ตายรอบที่สามรอด <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันนี่เห็นไหม ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> เนาะมันเป็นเพราะอะไร อันนี้ก็ตายเหมือนกันนี่ใส่ใหม่ขึ้นช่ายการการขึ้นช่าย เนาะ เนี่ยพาไปดูพริกไอ้นั่น พริก <laughs> พริกไอ้นั่นพริกอะไรนะ พริก พริกทอดพริกทอด <laughs> นี่ออกดอกอยู่ในบ้านเลยนะคะพริกทอดยาย เห็นเปล่า ชัดเปล่าเนี่ย <laughs> ออกดอกสวยสวยนี่ดูเอาเลยเพื่อนๆสวยขนาดไหนนี่ อุ้ยสวยมากเลย นี่ไงแยกออกมาต้นหนึ่ง พริกทอดนะคะอันนี้พริกเราพริกเรา อุ้ยไปอวบอวบอ้อๆเลยนี่ แต่แมลงเยอะมากเลยไม่ใช่แมลงหรอกอะไรนะพี่เลี้ยเพี้ยเพี้ย ยายพยายามฉีดฉีดทุกวันนะอืม เนาะโอ้ไปดูข้างนอกหน่อย นี่กระลำหัวใจดูดิเนี่ยเอาไว้ตั้งนานแล้วตั้งแต่ ตอนหิมะอะไรตกไม่เป็นไรเลยพอขยายมาทางนี้ไม่ค่อยฟื้นเลยเพื่อนๆดูแบบนี้ไม่สวยหรอกเดี๋ยวจะถอนออกเดี๋ยวจะเอามาใส่ใหม่ มันมันคือราก มันไม่ขึ้นรากนะเพื่อนๆนี่ดูดิ ที่ยายถอนมาจากนู่นเลย ไม่สวย นี่มันต้องแบบนี้นี่แบบนี้โอเคแบบนี้โอเคนี่ แบบนี้เอาด้วยอันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจดูก่อนอันนี้อันนี้โอเค อืม นี่ไงที่ยายเพาะมาอีกขึ้นแล้วอันนี้เอาไว้นอกบ้านมันขึ้นช้าเพื่อนๆถ้าไว้ในบ้านขึ้นนานแล้วนี่ เนาะ นี่ไง ขึ้นแล้วแต่ว่าอยู่นี่มันขึ้นแล้วมันก็คือมันทนหนาวได้เลยนะ เนาะมันขึ้นช้าแต่ว่ามันก็จะทนหนาวได้เลยอยู่นอกบ้านเนาะ นี่ นะคะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆเนาะดูดิอากาศหนาวหนาวอีกแล้ววันนี้ เป็นบรรยากาศมามาจบตอนตรงดอกไม้ตรงนี้ให้ดูหน่อยสวยๆดอกทิวลิปนี่คือ นี่เดี๋ยวจะเอากระถางดอกไม้ออกแล้วนี่ <laughs> หมดแล้วหมดเทศกาลนู้นมีไข่ลงเรืออีกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มีไข่ลงเรืออีกหรือเปล่า <laughs> ไข่มีเงินเนาะเพื่อนๆไปคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะเพื่อนๆ